สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน หลังจากที่ไปเดินเล่นเมื่อวานเนาะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย นะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับบรรยากาศตอนเช้า ของหอ นี่เดี๋ยวไปดูพาไปดูเพื่อน พาไปดูเพื่อนครับ อุ้ยอันนี้ดูไม่ได้ครับทุกคน เพื่อนเปลี่ยนจะบ้าอยู่ครับ
พี่อย่าถ่ายนะครับ
การเปลี่ยนเสื้อผ้าดูไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปดูห้อง113ครับ ไปดูห้อง113กัน ที่พักของผมมี2โซน
Okay.
113 113มีโซนไหนวะ115ผมก็เพิ่งมาโซนนี้ โอ้นี่ไงเจอละ ขอห้องก่อน ตามมารยาท ฮัลโหลนี่เขามีพร้อมแล้วครับทุกคน โอ้ห้องนี้พร้อมมาก โอ้โหดูห้องอื่นนี่เพิ่งอาบน้ำ
ตื่นตั้งแต่ตี 4
โอ้โห
วันนี้พร้อมไหมครับ
พอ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 
ฟังจากเสียงโอเคครับเราไปเจอกันนะครับเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อน
กินข้าวอะไร
ซื้อเซเว่นเนี่ย
โอ้
เขามีล่ะ
เขาออกกันไปยัง
ยังครับเพิ่งแต่งตัว
โอ้
เดี๋ยวผมอันนี้ก่อนเป็นเรียกโมก่อน เชียร์
เฮ้ยมีลายบอก เนาะ มีลายบอกขนมปัง
มีสองแผ่นครับ
สองแผ่น กินมันกองได้ อ๋อเขาต้องกินมันเนี่ย น่าจะงามมาก
เอาของผมไหมล่ะ มีพิซซ่าอยู่ ขนมปังพิซซ่าเอาไหม
มี
มี
เดี๋ยวเราต่อ
เอาเลยครับ
อยู่ไหน
อยู่ตรงโต๊ะกันโต๊ะลอง
หลังจากที่พวกเราได้เตรียมตัวกินอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเราก็ได้เดินทางไปที่โรงเรียนบรบือครับซึ่งห่างจากที่พักเราประมาณ20กว่าโลเลย เราไปตั้งแต่8โมงครับเราสอบ9โมงครึ่งซึ่งไปก่อน1ชั่วโมงครึ่งก็ยังรถติด ที่จอดรถเต็มไปหมดเลย ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับก็เลยมาจอดที่ไกลๆก็ต้องเดินไกลหน่อยประมาณ100กว่าเมตรครับก่อนจะไปถึงหน้าโรงเรียน
คนเราก็กำลังจะไปที่โรงเรียนบรบือนะครับตอนนี้ นี่กับเพื่อนๆของพวกเรา นี่
เพื่อแม่แท้มาได้ครับ
นี่
หลังจากนี้ครับผมจะให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศการมาสอบใบประกอบวิชาชีพที่โรงเรียนบรบือนะครับว่า คนมาสอบเนี่ยเยอะแค่ไหนนะครับแล้วเขาจัดการเขาทำยังไงบ้างไปดูครับ
รถก็เยอะครับสาวก็เยอะครับ
เอ้ยเรามาเพื่อสอบ
ส่องครับ
สอง <laughs> ก็พูดเล่นนะครับพูดเล่นที่จริงก็มาเพื่อสอบเลยครับแต่ในใจลึกๆก็
ครับ
ครับ
เห็นเล่นมุกตลกกันอย่างนี้ ข้างในจริงๆก็มีความเครียดและก็กดดันอยู่นะครับทุกคน
เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยดีกว่า ไปดูให้ดูคน
ครับทุกคนก็ดูเองนะครับว่ารถติดขนาดไหนนะครับหน้าโรงเรียน เนี่ยเราเดินมาตั้งนานแล้วยังไม่ถึงป้ายหน้าโรงเรียนเลยนะครับ ใกล้ถึงละ รอดู นี่
นี่ครับถึงแล้วครับโรงเรียน
เห็นลางๆ
วรบือ
ป้ายโรงเรียนบรบือวิทยาคารครับทุกคน
วิทยาคาร
นี่แล้วผมจะให้ดูนะครับด้านหน้าว่ามีคนเยอะขนาดไหน มาต่อคิวเหมือนสอบเข้าแบบ มหาลัยเลยอะเหมือนตอนม.6 มาสอบเข้ามหาลัยเลยอะคนโคตรเยอะ เอาจะต้อมมาบังทำไมล่ะ
ดูคนดิทุกคน
ออกไป ออกไปสิ
คนแม่งอย่างเยอะ
ดูสิครับทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเขามาต่อคิวทำอะไรนะครับ ก็คือก่อนมาสอบนะเราต้องไปตรวจโควิดก่อนนะครับ แล้วก็เอาใบตรวจเนี่ยมาเช็คนะครับทีละคนนะครับถึงจะเข้าไปได้นะครับผม ถ้าติดโควิดเขาคงไม่ให้เข้าไปหรอก
คนแม่งอย่างเยอะ สุดยอด <laughs> ดูดิ เชี่ยมันยาวเข้าไปด้านในอ่ะ
ดูสิครับทุกคน ยาวเหยียด ชุดนี้เป็นชุดสุภาพนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นชุดนักศึกษาอย่างเดียวนะครับผม พอผ่านการตรวจเข้ามาทุกคนก็จะสังเกตครับว่า แต่ละคนครับมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันทั้งนั้น มีส่วนน้อยเท่านั้นครับที่มาคนเดียวนะครับผม อันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ อันนี้มาเป็นกลุ่มนะ
คนมานั่งรอโคตรเยอะ ดูดิ
ทุกคนสังเกตดูสิฮะ ขนาดก่อนเข้าห้องสอบเนี่ยยังมีหลายๆคนและหลายๆกลุ่มนะฮะ ยังติวหนังสือยังอ่านหนังสือกันอยู่เลย หันกลับมาที่ตัวเอง เฮ้อเหนื่อยใจจริงๆ
สำหรับวันนี้รู้สึกว่าการเตรียมพร้อมที่ผ่านมา
ดีมาก
ไม่ดีเลย
<laughs> พี่ทีมช่วยอะไรสักหน่อยครับวันนี้
ไม่พูด
ยกนิ้วโป้งเลย
โอเคไม่ต้องพูด
คือทำได้
อืม
ไม่ได้ ตื่นเต้นไหมฮะวันนี้
ตื่นเต้น
พี่ทีมตื่นเต้นไหมฮะ
สบาย
เอ้ยเพราะแน่นอนว่าทำได้
ไม่ได้
หิวข้าว
หิวข้าว
จบแค่นั้นแหละ
ไอ้ยังไม่ได้สอบเลยหิวข้าวแล้ว
ยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้า
อันนี้สอบห้องเดียวกันนะห้อง326 อันนี้ห้องไหนนะครับ
อย่า
322
322แต่ก็อาคารเดียวกันนะฮะที่เหลือก็แยกไปตามอาคาร
กินข้าวก่อนได้ไหม
ทำไมไม่ซื้อไว้กินนะ
ลืมเซเว่นเมื่อวาน
<laughs> น่าสงสารนะไม่ได้กินข้าวมาสอบ
เศร้า
พี่มีมาหอยยา บรรยากาศกินข้าว โรงอาหารที่โรงเรียนบรบือ
สาวๆก็เยอะ
เฮ้ยรีวิวหน่อย
สาวสวยเยอะครับ
ไก่ซีฟู้ด
โสด
ไก่ซีฟู้ด
มันใหญ่เกิน
เอา ลง YouTube อ่ะ
ต้องมีความรู้สึกยังไงครับที่ได้มาสอบที่โรงเรียนบรบือวิทยาครับ
รู้สึกดีครับ
เพราะว่า
อันนั้นบักโมนั่นบักโมแย่งบักโมต่อ
บอล ผมรู้สึกยังไงครับที่ได้มาสอบที่โรงเรียนบรบือวิทยาครับ
อร่อยครับ
อร่อย
อร่อยเหรอ
ตอบไม่ตรงคำถามนะครับแปลว่าคุณ
นี่อร่อยแล้วเหรอ
สอบไม่ผ่านนะครับวันนี้คุณสอบไม่ผ่านนะครับ โอ้โห
ร้านฟ้าอร่อยกว่า
สาวเยอะ เราเพิ่งสอบ วิชาแรกไปนะครับทุกคน ภาษาไทยเป็นไงบ้าง
เอาเบาน้ำ
ครับ
ทำได้ไหมครับภาษาไทย
ทำได้ครับทำได้
ฟ้าทำได้ไหมครับภาษาไทย
ได้ทำค่ะ
จะตั้งแต่20 นาที
พอมี่นะครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยผม เดา ตั้งแต่ข้อ 45 ลงมา
ตาย
โอ้อ่านไม่ทันครับ
คิดว่าจะผ่านไหมครับ
ข้อสอบนึกว่า นักประพันธ์มาเองครับ
เดาเป็นว่าเล่น
ยาวเหลือเกิน โอ้ยเดี๋ยวเรารอสอบวิชาต่อไปวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะครับเดี๋ยวสอบเสร็จจะมารีวิวครับทุกคน ขอกินข้าวก่อน นี่ครับทุกคนบรรยากาศ สอบเสร็จนะฮะวันแรก แล้วก็เหลือวันที่2อีกวิชาหนึ่ง พิมมาให้อันนี้หน่อยมาพูดหน่อยต่อหน้ากล้องหน่อยว่า สอบ2วิชาเป็นไงบ้างครับไอ้
สาม
ไม่ไอวิชาแรกสัมภาษณ์ไปละวิชาที่2ภาษาอังกฤษ
ที่สองไม่หวัง
ผมก็ไม่หวัง
ไม่คาดหวังเท่ากับไม่
ผิดหวังใช่
วิชาที่สามพอลุ้น
มีลุ้นภาษาไทยกับ เทคโนโลยีเนาะ
ดิจิตอล พอคิดว่าน่าจะ
เฮ้ยฟุกมาเข้ากล้องหน่อยผ่านไหมครับคิดว่าได้ไหม3วิชา
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปครับ
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
นี่คนขอชิพานมานี่
กูใส่พวก
แม่ง
อีบอกจากอันเลยข้อเดียว
อะไรครับรู้สึกเป็นไงบ้างพี่ลากอนนะครับ
ทำไมไม่ตรงกับที่อ่านครับ
ตรงอยู่ข้อหนึ่ง
เ
โอเคก็ นั่นเลยครับ ไม่รู้ว่าจะผ่านไม่ผ่านครับเดี๋ยวไปรอดู
เรื่องอ่านไม่ออกเรื่องออกไม่อ่าน
อันนี้ก็รอกลับครับทุกคนรอกลับไปที่พักผมเหนื่อยมากใส่แมสทั้งวันเหงื่อออกเต็มหน้าเลยหน้ามัน คนก็เยอะหายใจก็ไม่ค่อยออก แดดก็ร้อนบรรยากาศก็ร้อนพอสอบไม่ได้หัวร้อนอีก ขอพักก่อนครับเหนื่อยละไปเจอกันที่พักเลยตอนนี้ครับ
บ่แม่นแบบว่าในที่เราติวน่ะ
ย่อม บ่คือแบบ
คนละความรู้สึกเลยอะ
ผู้สอนอิหยังที่เกี่ยวกับสาขาคอมพิวเตอร์คือออกแบบนั้นเลยอะ
กำลังกลับไปที่พักครับทุกคน นี่คือกำลังเมาส์มอยอยู่ฮะ
รู้สึกหัวร้อน
ใช่ครับเมาส์มอยอยู่เรื่องข้อสอบ
ทำไมพวกผมเรียนพละแล้วทำไมผมต้องมาสอบ วิชา
ภาษาไทยกับ
ภาษาไทยอังกฤษดิจิทัล วิชาชีพครูก็คือแบบโอเคอยู่นะก็คืออ่านพอได้อยู่แต่ อันนี้เราไม่ได้เรียนมาโดยตรงไง
วิชาชีพครูมันต้องสอบอยู่แล้วว่าเราเป็นครู
แล้วดูข้อสอบที่ออกมาภาษาไทยเอกภาษาไทยพูดว่ายังไงครับ โคตรง่าย
ง่าย <laughs>
สำหรับพวกเราล่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อันนี้คือบ่นเฉยๆนะครับไม่ได้อะไร
พูดวันนี้ก็ไม่หมดอ่ะ
ไม่ได้จริงจังอะไรนะครับบ่นเล่นๆเฉยๆแต่คนนี้ก็
ไม่ได้จริงจังอะไรหรอก เอาออกสัก2วิชาได้ไหมล่ะ
<laughs> โอ้ยมีคนจะสูบบุหรี่อีกแล้ว ทุกคนก็ดูเอานะครับเมื่อวานนี้ผมก็เนี่ยดูเอานะครับเนี่ย
กูนั่งอยู่ตรงนี้ กูไม่ชอบกินบุหรี่ด้วย
<laughs>
มึงก็ยังจะสูบ